เชิญท่าน พันทิน น่วมเจิมครับเชิญนะ
เรียนท่านประธานครับพันทิน น่วมเจิมนะครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตวัฒนาเขตคลองเตยพรรคประชาชนนะครับก็ในฐานะกรรมาธิการขอสงวนปรับลดนะครับในส่วนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติกทบนะครับขอสไลด์ด้วยนะครับ อ่านรายงานหน้าถัดไปเลยก็ได้นะครับรายงานของกทบที่เข้ามานำเสนอนะครับ คลิกไปในรายงานนะครับหน้าถัดไปได้เลย ในหมวดปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานและแนวทางแก้ไข เขียนนะครับบอกว่าไม่มีปัญหาได้รับการจัดสรรกับกองทุนหมู่บ้านไม่เพียงพอกับจำนวนกองทุนหมู่บ้านเขียนมาแค่ประโยคเดียวนะครับแต่ ลองไปเสิร์ชดูในข่าวต่างๆครับมีแต่ปัญหามากมายครับ ทั้งเรื่องทุจริต นะครับจับตากองทุนแสนหมื่นกว่าล้านจะกลายมาเป็นโครงการผักชีโรยหน้าละเลงงบหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวตัวกองทุนเองรู้หรือเปล่าครับว่าหน้างานที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยของกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันมีปัญหาเยอะขนาดไหนครับหน้าต่อไปครับ แค่เริ่มต้นครับ ข้อสังเกตจากรายงานผู้สอบบัญชีนะครับพอดีท่านเรืองไกรไม่อยู่นะครับท่านคงคอมเมนต์ไม่มีข้อมูลงบการเงินไม่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องขัดต่อข้อเท็จจริง นะครับคือไม่ผ่านนะครับงบการเงินเพราะว่าเขาต้องไปรวบรวมจากกองทุนมาที่รัฐเนี่ยเคยสนับสนุนเข้าไปเนี่ยเป็นหลายๆหมื่นล้านนะครับสถานะเป็นอย่างนี้ครับไม่รู้อะไรบ้างนะครับเป็นแดนสนธยา หน้าต่อมาครับ แล้วยังจะมาของบนะครับหน้าต่อไปเลยครับ โครงการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิตอลกองทุนหมู่บ้าน ตายแล้วจะมาขายของออนไลน์คือเรื่องเก่ายังสะสางไม่เสร็จเลยครับสถานะงบดุลทางบัญชีเป็นยังไงยังไม่รู้เลยจะขอเงินมาแล้วไปทำอะไรครับจะไปขายของ แล้วเข้าไปดูข้างในมีอะไรครับจ้างที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์นะครับสอน influ เอา influ มาสอนขายของออนไลน์ไหมครับเนี่ย แล้ว ผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังนะครับบอกประชาชนในชุมชนท้องถิ่นมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าผ่านโอ้โหไม่พูดผมว่าให้พูดไปเลยกี่บาทครับจะลงทุนสามสิบเจ็ดล้านจะขายของได้กี่บาทครับกล้าเขียนไหมครับ หน้าถัดไปครับ e-learning ก็มาครับ พัฒนาทักษะอาชีพ ทำคอนเทนต์ครับ เข้าไปดูไอ้เล็กๆข้างในเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ จะ แจกเมล็ดพันธุ์มีค่าเดินทางมีค่าสรรหาสมาชิกสามครั้ง แต่ที่น่าสนใจครับเขียนไว้ในหมายเหตุ ต้องการจะสร้างระบบนี้มาเพื่อทำไมนะครับเพื่อให้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านมีความรู้ความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเอง ตายแล้วครับ ยี่สิบสามสิบ ปียังไม่รู้อะครับกองทุนนี้มีหน้าที่ทำอะไร แล้วจะมาพัฒนาระบบ e-learning ทำคอนเทนต์ ผมว่า หน้าต่อไปครับ ผลการประเมินนะครับอันนี้แค่แคปมาบางส่วนนะครับเพราะกองทุนเนี่ยมีเป็นเป็นร้อยเป็นพันกองทุน แค่พลิกมาสามหน้านะครับมีแต่ F มีแต่ N แปลว่าอะไรครับ นะมันมี A B C D E นะครับตามเกรด F นี่คือ fail นะครับ กองทุนหมู่บ้านที่มีศักยภาพการบริหารจัดการอยู่ในระดับที่ควรปรับปรุงเร่งด่วนต้องได้รับการแก้ไขจากภาครัฐในการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้านทุกมิติและต้องมีการกำกับติดตามผลการปรับปรุงของกองทุนอย่างเข้มงวด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น F ครับตก แล้วท่านจะเอาเงินหลากหลายพันล้านเข้าไปถมอีกเหรอครับ N นี่คืออะไรครับไม่สามารถจัดระดับได้เนื่องจากไม่จัดทำและไม่ส่งข้อมูลทางการเงินให้สทบและไม่สามารถติดตามคณะกรรมการกองทุนคือหายตัวไปแล้วครับตามตัวไม่เจอ ผมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขอเสนอตัดลดทั้งหมดเลยครับกองทุนนี้ไม่น่าไว้วางใจจะกลายเป็นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเงินสูญหายหลายพันล้านครับขอบคุณครับ